อ้าวผ่ารัวทาง
นี่นะครับรถเขาจะขึ้นตรงนี้นะครับ
วิวิว
วุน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 เดี๋ยวรถขึ้นก่อนครับ
ิน
ถึงที่หมายแล้ว
วิวิ
สวัสดีครับวันนี้พี่คอปเตอร์จะมารีวิวเครื่องบินนะครับ เครื่องบินขนรถนะครับแกะเลยครับพี่คอปเตอร์
พี่เก๋ได้
แกะได้ไหมครับ
พี่เก๋
เดี๋ยวแม่แกะให้พี่คอปเตอร์นะครับ เปิดออกมาเลยครับ
ท้อง
โอ้แกะออกมาเลยมีอะไรบ้าง
จะไม่ออกอ่ะ
โอ้นี่มีรถนะครับรถ 3 คัน
เอ้า
โอ้โหสวยมากเลย
โอ้มีเพลงด้วย
มีเพลงด้วยเหรอลูกไหน โอ้โหมาเดี๋ยวแม่ใส่ถ่านให้พี่คอปเตอร์นะ โอ้น้องคูเปอร์ก็มาเล่นกับพี่คอปเตอร์นะครับ ใส่ถ่านตรงไหนล่ะพี่คอปเตอร์ ใส่ให้มันถูกใส่ให้มันถูก ได้แล้ว ว้าวไหนเอารถใส่ทางไหนลูกนี่เปิดให้เพื่อนดูซิ เปิดให้เพื่อนดูซิครับ
ตรงนี้ เปิดได้
นี่เขาเปิดตรงนั้นเป็นบันไดนี่ไงโอ้โห
มีได้คนด้วย
มีบันไดคนด้วยไหนเอารถขึ้นสิลูกเอารถเข้าทางไหนเนี่ย
มีคน มันมี
นี่ไงรถตำรวจด้วย
คนรถขึ้น
เอารถขึ้นบันไดเหรอลูก
ชุบ
ไหนโอ้โหรถเข้าไปจอดแล้วครับ
กระโดด รถขึ้นบน
ขึ้นบนนะครับ ปิดครับ ว้าวมีไฟด้วย เครื่องบินพี่คอปเตอร์มีไฟด้วยโอ้เสียงดังนะลูก ไหนจะไปหรือยังไหน ไหนบินให้เพื่อนดูสิบินยังไง เครื่องบินจะบินหรือยัง เอารถใส่ก่อนครับ โอ้โห บินแล้วโอ้โหบินแล้วบินแล้วบินแล้วโอ้โหไปแล้วไปแล้ว เอาบินเลยบินเลยว้าว รถตกรถตกเอาเก็บรถขึ้นก่อนครับ แล้วเปิดเลยครับ เอารถขึ้นสิครับเอาขึ้นตรงไหนเนาะ
นี่ไงทำนี้
โอ้ทางนี้เหรอลูกโอ้โหนี่นะครับเอารถขึ้นทางนี้นะครับ
ก้ นรถ
อ๋อก็รถไหน โอ้มีข้างล่างด้วยเหรอลูกโอ้ ไหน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  ให้เพื่อนๆดูซิโอ้โห เท่มากเลยนะครับเครื่องบินพี่คอปเตอร์เนี่ย นี่นะครับรถขึ้นมาแล
วิ่ง้วิ่งวิ่ง
ว มาเลยครับมาเลยมาแล้วมาแล้วรถ มาแล้วหนึ่ง
ตำรวจ
อ๋อรถตำรวจมาเลยครับขึ้นมาเลย อู้ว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 ู้โอ้มาแล้วครับสองคันคันที่สามคันที่สาม คันที่สามมาแล้วครับ อันนั้นรถอะไรลูก มาเร็วๆมาเร็วๆเครื่องบินจะไปแล้วเร็วๆเร็วๆเครื่องบินจะไปแล้วอ้าวขึ้นทางลัดเลยเหรอลูก เครื่องบินจะปิดแล้วนะครับ เครื่องบินจะปิดแล้วรถขึ้นครบทุกคันแล้ว อ้าวตกตกตก ปิดแล้วครับพร้อมเดินทาง ปิดแล้วครับเอาบันไดขึ้นด้วยลูก บันไดขึ้นด้วยครับ
ได้อ่ะ
เดี๋ยวแม่ล็อกให้เอาบันไดขึ้นก่อนสิลูกนี่ก็เอาบันไดขึ้นก่อนครับ รถจอดอึบ อึบ อ้าวได้แล้วโอเค สตาร์ทเครื่องเลย
บี อ้าวแล้วน้องอ่ะ
โอ้บินแล้วบินแล้ว บินมาบินมา ถึงแล้ว ลดลงครับถึงที่หมายแล้ว
วิววิว ฉันเป็นข้าว ข้าวอีกข้าวอีกข้าว ข้าวอีก
บิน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 
ดูดู ได้ ได้
อ้าวบินเลย โอเคครับ วันนี้พี่คอปเตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง Kopcoor Family ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไทย